ห้า ข้อดีที่แตกต่างของ Galvanic Spa ที่ทำให้อินเดียบุกโฟกัสทุกสปานะคะ speaker ที่จะมาแบ่งปันให้กับพวกเราค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้ เพราะว่าผลลัพธ์ของท่านเปล่งประกายออกมาแล้วนะคะ ให้ทุกคนได้เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นนะคะ ก็ตัวท่านเองนะคะ ก็ทำงานอดีตนะคะทำงานในวงการธุรกิจหลักทรัพย์เนี่ยมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีเลยนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะเป็นนักธุรกิจ Nu Skin แบบ full time เลยนะคะ ก็ดำรงตำแหน่ง Executive Brand Director นะคะ อยากให้ทุกคนกด ห้าห้า นะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับคุณอัจจิมากิจพ่อค้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่ออน
สวัสดีค่ะ น้องหงกงยูของพี่นะคะ พี่ชอบมากเลยนะคะ <laughs> ฮ่าฮ่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยค่ะ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็อ่าอย่างที่น้องหงแนะนำตัวพี่ไปแล้วนะคะ ก็เป็นอย่างนั้นแหละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เตรียมข้อมูลมาให้พวกเรานะคะ อย่างเต็มอิ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ <coughs> อ่า ภาพชัดเจนเสียงชัดเจนนะคะ น้องหง
ชัดเจนเลยค่ะ
โอเค ห้าข้อดีที่แตกต่างของ Galvanic Spa ที่ทำให้อินเดียบุกโฟกัสทุกสปา นะคะ ก่อนที่จะไปตรงนั้นนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ พี่กระรอกนะคะ อรวรรณปฏิมาปกรณ์นะคะ และก็ขอขอบพระคุณนะคะ โค้ชทุกท่านทุกระดับชั้นเลยนะคะ พี่หนึ่งปุณวิทย์นะคะ พี่เอื้อยน้องตาและแบบอย่าง <coughs> ที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนคุณตรินและคุณจิราวันนะคะ ก็ขอเลขสองสี่สองให้กับทุกท่านเลยนะคะ อ่ะทีนี้เรามานะคะดูกันว่า Galvanic System เนี่ยนะคะ มันคืออะไรนะคะทำไมเราถึงจะสามารถไปบุกสปาที่อินเดียได้นะคะ ย้อนความนะคะไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ไม่ใช่ค่ะ โทษที หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง เมื่อกี้ย้อนสั้นไปหน่อยนะคะ หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง นะคะ มีนักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาเลียนคนหนึ่งชื่อว่ากาวานิกเนี่ยนะคะ เขาเนี่ยค้นพบว่าในร่างกายเราเนี่ยมีประจุไฟฟ้านะคะ และก็ได้นำความรู้เนี่ยไปใช้นะคะ ซึ่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่ว่าจะเป็นสปาหรือซาลอนนะคะ ก็นำกระแส Galvanic เนี่ยเข้าไปใช้ในสปาเพื่ออะไร เพื่อ refresh แล้วก็ energize skin ค่ะทำให้ผิวนะคะเปล่งปลั่งนะคะ มีพลังงานค่ะ มันสามารถที่จะช่วยเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์นะคะ แล้วก็ enhance cell เอ่อ circulation ก็คือมีช่วยทำให้ระบบการไหลเวียนของน้ำเหลืองดีขึ้นด้วยนะคะ จะบอกว่าสิเอ่อ Galvanic Spa นะคะ คือ Product ตัวแรกที่มาแตะต้องตัวพี่แล้วเป็นเป็นชิ้นแรกนะคะของ Nu Skin ทำให้พี่รักและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาใช้มาตลอดเลยนะคะอ่าก็ทำให้ผิวดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่าที่สำคัญน่ะพี่ถ้าเกิดใครเคยฟังพี่เนี่ย โจทย์ของพี่คือฉันจะต้องไม่แก่หรือแก่ช้า นะคะ ซึ่งตัวนี้แหละค่ะ เป็นตัวที่จะช่วยทำให้เราแก่ช้าหรือลดอายุเราไป เป็นสิบสิบปีเลยจะบอกให้นะคะ และ ห้า เหตุผลนะคะที่ควรเลือกใช้ Galvanic Spa คืออะไรนะคะ หูมัน คือมันทำให้เรา ยกสปามาอยู่ที่บ้านเราอะค่ะทำง่ายๆนะคะ ที่บ้านคุณเองไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง ไม่ต้องเสียเวลาไปติด เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะติดอยู่บนท้องถนนแล้วก็เอ่อไม่ต้องไปเสี่ยงกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ อ่ะมันทำให้เราอ่อนเยาว์กระชับผิวหน้านะคะอ่าสปาหน้าเด็กของเราเนาะก็มีสโลแกนว่าไถหน้า สิบ นาที ย้อนวัยไป สิบ ปี หรือลดริ้วรอยไป สิบ ปีเลยนะคะอ่ามันเราได้กับอ่าเราได้กลับไปใช้บริการสปาหรูระดับไฮโซโดยไม่ต้องเดินทางนะคะ แล้วก็ครอบคลุมทุกส่วนใช้ได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะอ่ะอันนี้ทุกคนรู้กันนะคะ มีสี่หัวให้เปลี่ยนนะคะ ประหยัดเวลา ถ้าคุณจะดูแลใบหน้าคุณ สิบ นาทีก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีตรงที่หัวที่สามารถเปลี่ยนเพื่อลดเซลลูไลท์ด้วยนะคะ ดูแลหนังศีรษะนะคะทำให้ หนังศีรษะแข็งแรง คนผมแข็งแรงลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ ผมก็แข็งแรงไปด้วยนะคะ และยังมีหัวที่เปลี่ยนเฉพาะจุดคือมาใช้ร่วมกับ Line Corrector นะคะ ลดริ้วรอยลึกเข้าไปอีกนะคะอ่า เอาไปไหนก็สะดวกง่ายนะคะ พกพาง่าย จะบอกว่าเอ่อ upline ของดิฉันนะคะ เป็นคนที่ขยันในการทำสปามาก ท่านมีธุรกิจเยอะแยะมากมายกลับบ้านมาดึกดื่นนะคะ เที่ยงคืนท่านยังต้องไถสปาเลยนะคะ และเอาไปเมืองนอกนะคะ คือไปทริปอัมสเตอร์ดัมคราวที่แล้วดิฉันเพิ่งรู้ว่าท่านก็เอาไปด้วยนะคะ โหสุดยอดมากนะคะอ่ะและเราสามารถที่จะแชร์ต่อผลลัพธ์ดีๆได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้แล้วเนี่ยหน้า เราก็จะ เปล่งประกายนะคะ ออร่าทำให้ผิวสว่างนะคะ ล้างสิ่งสกปรกนะคะ ถึงระดับรูขุมขนนะคะ เดรนสารพิษเข้าไปอยู่ที่ต่อมน้ำเหลืองที่หน้ากกหูและหลังกกหูเราด้วยนะคะ ลดเลือนริ้วรอยนะคะ เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวเพราะอะไร เพราะว่าตัว Galvanic Spa หรือกระแส Galvanic เนี่ยนะคะ ช่วยกระตุ้นการสร้างอิลาสติน อิลาสตินคืออะไร อิลาสตินคือหมุดของคอลลาเจนนั่นเอง ถ้าเกิดเราใช้ร่วมกับ LumiSpa นะคะ หน้าเราก็จะเด้งฟูขึ้นไปอีก เพราะว่ากระตุ้นทั้ง คอลลาเจนและอิลาสตินนั่นเองนะคะอ่าอันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เผื่อเพื่อนใหม่บางท่านไม่ทราบว่าเทคโนโลยี Galvanic เนี่ยนะคะ มันทำอ่าอ่าทำอย่างไรนะคะ กระบวนการคืออะไรนะคะ ขั้นแรกก็เราใช้ pre-treat gel นะคะ มา เอ่อเขาเรียกว่า apply ทั่วใบหน้านะคะ อันนี้เนี่ยเป็นประจุลบนะคะ และหัวกดที่เบอร์หนึ่งหัวก็จะเป็นประจุลบนะคะ เมื่อลบเจอลบก็จะผลักกันนะคะ ลงไปใต้ผิวและตัวเจลเบอร์หนึ่งเนี่ยเขาจะไปห่อหุ้มสิ่งที่อุดตันอยู่ในรูขุมขนนะคะ หลังจากนั้นเราล้างออกแล้วก็ทาเจลเบอร์สองคือสีฟ้าหัวเป็นเบอร์สองเป็นประจุบวกนะคะ บวกเจอบวกก็จะผลักวิตามิน สามสิบสอง ชนิดลงไปนะคะ แต่ในขณะเดียวกันหัวที่เป็นบวกเขาก็จะดึงตัวที่เป็นประจุลบซึ่งห่อหุ้มเอาสิ่งสกปรกออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นหน้าเราจะสะอาดนะคะ ลึกถึงรูขุมขนกันเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ ห้า ข้อดีที่แตกต่างของ Galvanic Spa ที่ทำให้อินเดียบุกโฟกัสทุกสปา มันคืออย่างไรนะคะ เป็นอย่างไรนะคะอ่า ทางด้านซ้ายมือนะคะ คือเขาเป็นชุดเซเรนูนะคะ ที่จะเปิดขายใน อินเดียนะคะ คือเขาไม่ได้ใช้เจล ไม่ได้ใช้เซรั่มแบบเรานะคะ แต่เขาจะมีตัวเซรั่มของเขานะคะ ซึ่งมันเป็นตัวที่ทำให้หน้าสว่างกระจ่างใสนะคะ คือผลลัพธ์เนี่ยมันเหมือนกันนั่นแหละที่ทำให้หน้าเราสว่างกระจ่างใสนะคะ ทีนี้ ห้าเหตุผลคืออะไร คือ Galvanic Spa เนี่ยมันจดทะเบียนเป็นเครื่องมือแพทย์ register as a medical device นะคะ ซึ่งมันการันตีถึงคุณภาพนะคะ และความปลอดภัยและก็ real visible results ก็คือเห็นผลอย่างกระจ่างแจ้งด้วยตาเนื้อของท่านหลังทำทันทีนะคะ ก็คือมั่นใจได้ทั้งประสิทธิภาพแล้วก็ความปลอดภัยและก็ผลลัพธ์ที่แท้จริง นี่คือสิ่งที่คุณต้องไปขยายความนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสปาในเมืองไทยหรือสปาในอินเดียนะคะ คำว่า medical device เนี่ยมัน มันเขาเรียกว่าไฮโซมาก เพราะว่าบริษัทอื่นเขาไม่ได้ขาย medical device แบบเรานะคะ อ่ะข้อที่สองอ๋อ อันนี้คือผลลัพธ์ที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าคืออันเนี้ยคือหน้าที่ผ่านการทำทั้งโบท็อกฟิลเลอร์ Thermage มามากมายแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะมาเจอกับ เอ่อ Nu Skin แล้วก็gadget ดีๆของ Nu Skin นะคะอ่ะ หลังจากที่ใช้ไปนะคะ เพียง สาม สัปดาห์ มีคนมาทักว่าไปทำจมูกมาที่ไหนทำไมจมูกดีขึ้นทำไมผิวดีขึ้นทำไมสวยขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าตัวเอ่อ Galvanic Spa เองเนี่ยสามารถลด baby fat นะคะทำให้แบบไอ้ผิวจมูกที่แบบอาจจะมี ไขมันสะสมใต้ผิวเยอะเนี่ย มันก็ ลดเลือนลงไปแล้วก็จมูกเราก็จะโด่งสวยขึ้นมาลดปีกจมูกได้ด้วยนะคะ ผลลัพธ์เห็นชัดเพราะว่าภายใน สาม สัปดาห์เองนะคะ แล้วเอ่อเพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นเครื่องมือแพทย์นั่นเองนะคะอ่ะข้อที่สองก็คือ backed by clinical studies on real people คือ ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของ Nu Skin ทุกตัวนะคะ มี clinical study ทุกตัวนะคะ ก็เรามีนักวิทยาศาสตร์ที่เป็น world class scientist ถึง เจ็ดสิบห้า คนน่ะที่ทำงานให้กับเราแบบ full time อ่ะดังนั้นไม่ต้องกลัวค่ะ นักวิทยาศาสตร์เขาจะต้องมีเขาเรียกว่าหลักฐานพิสูจน์ให้เห็นถึงผลลัพธ์ ดังนั้นมันมีเอ่อ การทดลองทางคลินิกกับมนุษย์นะคะ และด้านซ้ายเอ่อด้านขวาก็จะเห็นนะคะถึงผลลัพธ์แล้วก็เอ่อสิ่งที่ทำกับมนุษย์มานะคะ มันก็เลยเอ่อทำให้ คนที่เราจะไปพูดคุยด้วยหรือผู้มุ่งหวังหรือสปาหรือซาลอนเขามั่นใจกับผลิตภัณฑ์ของเราเนาะอ่ะนี่ก็คืออีก เอ่อผลลัพธ์หนึ่งนะคะ ซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์ Nu Skin มา สอง ปีและใช้ Galvanic Spa อันนี้เป็นเอ่อรุ่นเก่านะคะ รุ่นที่สองนะคะเอ่อ System ทู นะคะ ก่อนรุ่นนี้เนี่ย หกสัปดาห์เท่านั้นสัปดาห์ละสามครั้ง ผิวเปลี่ยนขนาดนี้ นะคะ แต่ว่าภาพที่ดีที่สุดก็คือภาพของคุณใช่ไหมคะนะคะอ่า นั่นก็คือ ข้อที่สามนะคะ มันเป็น ageLOC Series นะคะ Galvanic Spa ของเราคือ ageLOC Galvanic System นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะไป reset นะคะเอ่อยีนนะคะให้ อ่อนเยาว์ลงนะคะ เพราะว่าเอ่อ ageLOC เทคโนโลยีเนี่ยของเรามันย้อนยีนไปได้ถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะฉะนั้นจะทำให้ผิวของเราดูเด็กลงนะคะกว่าอายุจริงนะคะ อันนี้ก็พิสูจน์ได้ด้วยตัวเองก็คือไม่อยากจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ อวยตัวเองนะคะ มีแต่คนทักอายุลดไปประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีกันทุกรายเลยนะคะอ่าแต่ว่าคุณก็ต้องหมั่นใช้นะคะ ก็อย่างน้อยๆนะคะ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แต่พี่ว่า หนึ่ง ครั้งต่อสัปดาห์มันน้อยเกินไปนะคะ ก็ควรจะ สอง ครั้งอ่าหรือ สาม ครั้งนะคะ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีมากๆเลยนะคะอ่า ข้อที่สี่ เราคือ the world the world's number one beauty and wellness device system company สอง ปีซ้อน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสำหรับ beauty gadget หรือว่า beauty device นะคะ เป็นตั้งแต่ปีหนึ่งเอ่อสองพันสิบเจ็ด แล้วอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเขาไปเลยว่าเราเป็น a global leadership นะคะ ที่สามารถทำให้ เอ่อเจ้าของสปาหรือ customer เองเนี่ยมั่นใจได้ถึงประสิทธิภาพ คือคุณเราเป็นเบอร์หนึ่งอะสปาเบอร์หนึ่งอะแล้วใครจะไม่เชื่อถือเราใช่ไหมคะ อ่า และนะคะข้อที่ห้านะคะมีทั้งลิขสิทธิ์นะคะสิทธิบัตรนะคะแล้วก็คือมันทำให้เกิดผลลัพธ์ที่สุดยอดโดยที่คุณไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องจิ้มไม่ต้อง ถูกผ่านะคะคือมัน ง่ายๆนะคะคือจะบอกว่าตัว Galvanic Spa เนี่ยหลังจากทำเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราสามารถ absorb ตัว บำรุงที่จะทำต่อไปได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ เป็นเขาเรียกว่า เอ่อดีกว่าการใช้มือธรรมดาเลยนะคะ โอ้โห คือแค่ ห้า เหตุผลนี้นะคะ มันก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยบุกสปาในอินเดียได้อย่างแน่นอนอ่ะอันนี้ขออ่ะเก็บรูปมาฝากนะคะ อันนี้เป็นงานงานเปิดตัวที่มุมไบนะคะ งานที่มุมไบเนี่ยเขาจะจัดในโดม ซึ่งเป็น stadium นะคะ ถ้าใครได้ไปเกาหลีนะคะ ก็ลองนึกภาพแบบเกาหลีนั่นเลย ก็คือจะมีเวทีอยู่ตรงกลางนะคะ ก็มีคนนั่งล้อมรอบอยู่ ล้อมรอบเวที แล้วก็จะมี showcase นะคะ ให้เราไปได้ดูสินค้าต่างๆว่าเป็นอะไรนะคะ อ่า อันนี้ก็ยกภาพมาให้ดูว่าเวทีเป็นแบบนี้นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็คนเนี่ยเป็นพันๆคนเลยนะคะ ทีนี้พี่อยากจะบอกว่า พี่เนี่ย มาตื่นเต้นตรงที่ เอ่อเพื่อนชาวอินเดียคนนี้เขาบอกว่า เขาตื่นเต้นกับ การประชุมคราวนี้ และเขาอะ list ชื่อของพี่เอ่อ list ชื่อคนมาให้พี่นะคะ เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะ connect คนให้กับเอ่อด็อกเตอร์ที่เป็น skin doctor นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของคลินิก ซึ่งเขาเองเนี่ยยังไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าครีมหรือว่าสกินแคร์นะคะ แต่ว่าที่ตื่นเต้นไปมากกว่านั้นคือเขามีเพื่อนที่เป็นเจ้าของเอ่อซาลอน ซึ่งสามารถ connect ให้กับซาลอนให้ได้อีกกว่า สามร้อย ซาลอน คุณคิดดูสปาของเราจะบุกอินเดียนะคะ อ่าและนี่ก็เป็นเอ่อภาพที่ เอ่อ เดลีเอ่อมันเป็นจังหวัดใกล้ๆกับเดลีชื่อว่ากูเกานะคะ อันเนี้ยเป็นงานที่แบบโอ้โห หรูหราไฮโซ เพราะว่าเราเข้ามานี่เดินพรมแดงเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็มีตู้ให้ถ่ายนะคะ Discover the best you นะคะ แล้วก็มีshowcase ต่างๆ คนให้ความเขาเรียกว่าอะไรอะตอบตอบรับต่อสินค้าของเราเป็นอย่างมาก และการจัดแบบนี้นะคะ เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะก็คือแบบเวทีอยู่ด้านหน้า แล้วก็คนน่ะอยู่ด้านหลัง คือพี่จะบอกว่าคนเยอะมากนะคะ แล้วอินเดียเองก็ตื่นเต้นกับสปา เอ้ยกับ Nu Skin ของเรามากเลยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ยังไม่สายที่คุณจะไป approach เอ่ออินเดียนะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมนะคะ เราก็ยังต้องเอ่อ approach คนไทยอยู่เหมือนเดิมค่ะ ก็ขอขึ้นไมค์ให้กับน้องหงค่ะ
ขอย้ำงานสัมมนากับ โอ ที จี ที่จะเชิญแขกรับเชิญที่ประสบความสำเร็จ ถ่ายทอดมุมมองและเคล็ดลับที่ทำให้คุณเป็นอีกคนที่มีพลังชีวิต อิสระ สนุก สุข และสำเร็จแบบส่งต่อไปด้วยกันได้ แล้วพบกันที่งาน New Influencer Series นะครับ